สวัสดีค่ะ อยู่กันอีกคลิปนะคะ เย็นๆ อยู่กับสาวรักค่ะ ช่องสาวดัมซิ่ง V2 มีสองช่องนะคะ ช่องใหญ่กับช่องสำรอง ฝากติดตามด้วยค่ะ เสี่ยดมเอารถไถ ไปดึงรถไถของพ่อตา รถไถของพ่อตาจะปีนเผา ไปดันดินแล้วดินมันสไลด์อ่ะ คันนี้เป็นยันม่าค่ะ ยันม่า เกาะโบนะคะ เสียงอาจจะยังไง เสียงอาจจะ ไม่ค่อยชินหูเท่าไหร่ มาถึงแล้วค่ะ เกือบละเจ้า วันนี้สีแดงมาดึงสีส้มค่ะ แหม สเกียร์ถอยวะ เดี๋ยว โซ่มันยาวผดบอนั่น เสี่ยดม ไปตั้งหลักใหม่ค่ะ ไปตั้งลำใหม่ มันดึงไม่ได้ เดี๋ยวกดดินสไลด์ลงมันจะล้มเลย เสี่ยดมต้องไปอยู่ข้างในนะ อยู่ในช่องนั้น มันถึงจะเหมาะ เห็นไหม มันเป็นดินทรายด้วย ถูกต้อง ปุ่น นี่มาอยู่หมองนี่พอดีนี่ ช่องนี้พอดีนี่ ก็สิดึงแบบใด อย่าเอาเหย้าไหล เอาทำนั่นละโทรศัพท์ไหม อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เดี๋ยว โอเค พอพอพอ ตามต้นไม้ มันดันยากเพราะมันเป็นดินทราย โอ้ยวุดวิดเลยหลังคา มันต้องตัดงานนี่ออกนี่ ส่วนหลังคาเตะ มันเป็นไม้พยุงค่ะ เพิ่นได้ลบต้นนี่แหละเพิ่นเลยแข่งกันนะ ไม่ยุ่งเขาเจ้า เสียวหลังคาหลังคากำลังสืบมาใหม่ๆ ไปห้อยหล่อเก่ากับว่าเป็นยังไงละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ